สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปเด่นล่าง2สูตรนะคะ เป็นสูตรเก่า สูตรที่1นะคะ สถิติย้อนหลังตั้งแต่งวดนี้เลขที่ออก79นะคะ สูตรที่1เลขเด่นนะคะ901นะคะ เข้าที่9หลักหน่วยนะคะ เลขเด่น6 7 8นะคะ งวดถัดมา เข้าที่7แล้วก็8นะคะ งวดถัดมานะคะ เลขเด่น8 9 0นะคะ เข้าที่9แล้วก็0นะคะ เลขเด่นนะคะ8 9 0นะคะ เข้าที่9หลักหน่วย เลขเด่นนะคะ5 6 7เข้าที่7หลักหน่วยนะคะ เลขเด่นนะคะ5 6 7เข้าที่6หลัก10เลขเด่นนะคะ3 4 5เข้าที่4นะคะ หลัก10เลขเด่นนะคะ9 0 1เข้าที่1หลักหน่วยนะคะ ต่อกันด้วยเลขเด่นสูตรที่2นะคะ สูตรที่2นะคะ สถิติย้อนหลังนะคะ ตั้งแต่งวดนี้เลขที่ออก90เลขเด่นคือ012นะคะ เข้าที่0หลักหน่วยนะคะ เลขเด่น8 9 0เข้าที่9หลักหน่วยนะคะ เลขเด่น9 0 1นะคะ เข้าที่1หลัก10นะคะ เลขเด่น5 6 7นะคะ เข้าที่6หลัก10 เลขเด่นนะคะ0 1 2นะคะ เข้าที่2หลักหน่วย เลขเด่นนะคะ9 0 1เข้าที่1นะคะ หลักหน่วย สูตรนี้นะคะเพิ่งเดิน2 4 6งวดนะคะ ส่วนสูตรที่1นะคะ เดินทั้งหมด8งวดนะคะ วิธีคำนวณนะคะเลขเด่นสูตรที่1นะคะ ใช้รางวัลที่1นะคะ ใช้หลัก10ใช้รางวัลเลขท้าย2ตัว ใช้หลัก10นะคะคูณ2 0นะคะ หลัก10บวก3คูณ2ได้6นะคะ บวก2คงที่0บวก6บวก2นะคะ ได้8 8บวก1ได้9นะคะ9บวก1ได้10ใช้0เลขเด่นนะคะ สูตรที่1ได้8 9 0นะคะ ต่อกันด้วยสูตรที่2นะคะ สูตรที่2นะคะใช้รางวัลที่1ใช้หลักร้อยนะคะ5บวกนะคะ4คงที่5บวก4นะคะได้9นะคะ9บวก1ได้0 0บวก1นะคะ ได้1เลขเด่นสูตรที่2คือ901นะคะ เลขเด่นนะคะ สูตรที่1นะคะ ได้8 9 0 สูตรที่2นะคะ เด่น901ชนกันที่9แล้วก็0นะคะ อันนี้นะคะแอดนำทั้งสองสูตรนะคะมาเทียบให้ท่านผู้ชมดูนะคะ ตั้งแต่งวดนี้นะคะ เลขที่ออก90เนาะ คู่นะคะงวดนี้ชน งวดนี้นะคะ คู่ งวดนี้นะคะ ชน งวดนี้คู่นะคะ แล้วก็งวดที่ผ่านมานะคะ เลขที่ออก31ชนกันที่1นะคะ ส่วนงวดนี้นะคะ สูตรที่1ได้8 9 0สูตรที่2นะคะได้901นะคะ ก็จะประมาณนี้แหละค่ะ สูตรที่1ได้8 9 0สูตรที่2นะคะได้901ก็จะชนกันที่9แล้วก็0นะคะ คลิปนี้นะคะก็มีเท่านี้นะคะ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ